ตอนเช้าที่เห็น
นักเลงนักเลงเหรอนักเลงเหรอเทนักเลงเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอม เอาจะเอาใช่ไหม ไม่ยอมไม่ยอมเหรอไม่ยอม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 ใช่ไหมกะทิกะทินักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอฮะ
ไม่เห็นอ่ะมืด
ได้ข่าวแถวนี้กระรอกไม่นักเลงเหรอนักเลงเหรอแถวได้ข่าวแถวนี้นักกระรอกกระหุกกระรอกคุมเหรอนักเลงเหรอ
โอ้โหมันกระโดดใส่เลย
นักเลงใช่ไหม นักเลงใช่ไหมนักเลงใช่ไหมไอ้กะทิฮะ เก่าเก่า เก่าเก่าเก่าใช่ไหมเก่าใช่ไหมใจถึงนักใจถึงนักไม่ยอมเหรอไม่ยอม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  เอาไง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  ตายตายตายที่กะทิกะทิกะทิเอาไงเอาไงยอมไหมยอมไหมไม่ยอมไม่ยอม
เขาบอก
เนอะไม่ยอมไม่ยอม
โอ้โห
นึกว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอนายอีกแล้วเช็ค
โอ้โห นักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอ
ให้ตายเหอะ เช็ค
เป็นกระรอกละเก๋าเหรอ
ต่อยเขาฟันหักนะ
เอาไงเอาไงเอาไงเอา